สวัสดีครับ แล้ววันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักผมนะครับ ผมขอแนะนำตัวก่อน ตัวผมเนี่ยชื่อบ่วงนะครับ ก็วันนี้จะมาเล่นเกม อ่า เกมนี้ชื่อว่า This War of Mine นะครับ อันนี้เนี่ยเป็น episode ที่สองนะฮะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดู episode แรกแล้วก็อยากจะดู episode แรกก่อนว่า อ่าทำไมผมถึงเลือกมาเล่นเกมนี้นะครับ ก็สามารถกดดูได้นะครับ ตอนนี้เนี่ยที่หน้าจอมีปุ่มให้กดนะฮะขึ้นมาเป็นลิงก์นะครับ ก็ถ้ากดไปเนี่ยก็จะเป็นลิงก์ไปที่ episode หนึ่งนะฮะ อ่า ก่อนอื่นก่อนที่จะเล่นเนี่ย ก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ของผมด้วยนะครับ สปอนเซอร์ของผมเนี่ยก็คือเว็บ โฟร์ พี Gamer แล้วก็เว็บ โฟร์ พี Dota ทู นั่นเองนะฮะ อ่า สปอนเซอร์ของผมเนี่ยขายของในเกม Dota สอง แล้วก็ขายเกมใน Steam นะครับผม ผมมีลิงก์ไปที่เว็บสปอนเซอร์ของผม แล้วก็เพจ Facebook ของสปอนเซอร์ของผมเนี่ยอยู่ที่ด้านใต้คลิปนี้นะฮะ อ่า อย่างที่บอกนะครับ ผมอยากจะเล่นเกมนี้คลิปนึงเนี่ยประมาณคลิปละ ยี่สิบ นาทีนะครับ รู้สึกว่า ยี่สิบ นาทีเนี่ยมันไม่นานเกินไปแล้วก็ไม่สั้นเกินไปนะฮะ แต่ว่า ก็อยากจะรู้ถึง feedback ของคนดูด้วยนะครับว่าเฮ้ยอยากจะได้ ความยาวของคลิปเนี่ยมากกว่านี้หรือว่าน้อยกว่านี้อะไรยังไงเนี่ยสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะฮะ อ่าเดี๋ยวเรามาต่อจากคลิปแรกเลยก็แล้วกันนะครับ ดูเหมือนว่าจะมีปุ่มสองปุ่มนะฮะ ถ้าเลือก continue นี่ก็คงจะ เล่นต่อจากที่ค้างไว้ตอนแรกนะฮะ ส่วนถ้าเลือก another try เนี่ยก็น่าจะเป็นการเริ่มใหม่นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มจับเวลากันนะฮะ ยี่สิบ นาที นี่ไปถึงวันที่สามแล้วนะครับ คือ ดูเหมือนว่า ถ้า เราดูคลิปแรกนะครับผมย้อนกลับไปคลิปแรกเนี่ย อ่า ผมเล่นวันที่สามไปประมาณครึ่งวันแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอช่วงท้ายๆของคลิปแรกเนี่ย น่าจะไม่ได้ถูกอัดไว้นะครับ เพราะว่าตอนแรกผมก็งงนะฮะ ผมกด อี เอส ซี มาเนี่ย มันไม่มีปุ่มเซฟให้นะครับ ผมก็คิดว่าถ้าเรากด leave เนี่ย มันก็จะเซฟให้อัตโนมัตินะครับ ซึ่งผมคงเข้าใจผิดนะฮะ คิดว่าต้องกด end day นะครับ มันถึงจะเซฟให้นะครับผม อันนั้นก็เป็นความผิดพลาดที่เราได้เรียนรู้กันไปนะฮะ ซึ่ง ดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยเตียงยังมีแค่เตียงเดียวเองนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาสร้างเตียงกันก่อนนะฮะ สร้างเตียงไว้ตรงนี้อันนึง แล้วก็ให้ มาโคนะฮะ เปฟกำลังนอนหลับอยู่ มาโคสร้างเตียงด้วยนะฮะ เปฟตื่นมาได้แล้วครับ เปฟมาทำอันนี้ต่อนะฮะ ตอนนี้เปฟไม่ง่วงแล้วนะครับ แต่เปฟยังหิวแล้วก็ป่วยอยู่นิดๆนะฮะ บูโน่ก็ยังบาดเจ็บอยู่นิดๆนะครับ แต่ถ้าเข้าใจไม่ผิดเนี่ย เวลานอนก็จะทำให้ อาการป่วยแล้วก็อาการบาดเจ็บนี่ค่อยๆหายไปเรื่อยๆนะฮะ จริงๆผมอยากจะมาวางเตียงไว้ให้มันใกล้แถวๆนี้มากที่สุดนะฮะ คือผมรู้สึกว่า อย่างน้อยเราได้มีโอกาสวางเตียงอันที่สามใหม่แล้วเราวางไว้ข้างล่างแล้วกันนะครับ ไว้ข้างบนนี่อาจจะ ไม่ค่อยปลอดภัยนะฮะ อ๋อ นี่เหนื่อยมากเลยนะครับ เริ่มบ่นแล้วฮะ งั้นมึงกลับไปนอนก่อน ไม่ไม่ไม่มึงมึงมึงนอนมึงนอน เอาเอาบังคับผิดคน <laughs> เอากลายเป็นทุกคนไม่นอนหมดเลย เอาคนนี้มาทำอาหารก่อน อ่ะให้คนนี้นอนไปก่อนแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวนี้ทำเสร็จก็นอนไปนะครับ คราวที่แล้วนี่เราสร้าง เชื้อเพลิงจากอ่าหนังสือใช่ไหมฮะ อ่าทำเชื้อเพลิง แล้วคนนี้ทำอาหารนะฮะ คนนี้นอนพัก ทีนี้อาหารผมไม่รู้ว่าจะกินได้ กี่คนนะครับ ในชามหนึ่ง ดูซิว่าพอทำอาหารแล้วจะเกิดอะไรขึ้น อ๋อ คือสามารถมากินได้ตรงนี้นะฮะ เฮ้ย เดี๋ยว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 ลืมตลอดนะครับ ต้องเปลี่ยนคนก่อน อ่ะ ให้นอนก่อนนะฮะ คนนี้ คนนี้หิวอยู่ ลองกินดูนะฮะ อ๋อ เหมือนว่าพอกินปุ๊บก็หายหิวเลยนะฮะ เดี๋ยวเราให้วิ่งไปครับ คือถ้ากินเป็น raw food เนี่ย ไอ อาหารที่ยังดิบๆอยู่ที่ยังไม่ที่ยังไม่มาทำการ ทำให้สุกเนี่ย มันก็จะแค่ ทำให้ความหิวลดน้อยลงไป แต่ก็ยังหิวอยู่นะฮะ เดี๋ยวเรามา trade ของกันก่อนนะครับ คราวที่แล้วเรา trade อันนี้ไปใช่ไหมฮะ แล้วก็เราขออันนี้ อ้าว ยังไงฮะ คราวที่แล้วยังมี lockpick อยู่เลยนะครับ แต่คราวนี้ไม่มีนะฮะ ดูเหมือนว่ามันก็จะเป็นการ random มาว่า เอ็น พี ซี ที่มา trade ของกับเรานี่ ของจะมีอะไรยังไงนะครับ เราขออะไรเขาดี เราเอาไม้มาหรือเปล่าฮะ อ๋อ ไม้เขาไม่แทบจะไม่ได้ใช้เลยนะครับ เราเอาไม้มาเยอะๆฮะ แล้วก็น้ำนะครับ น้ำใช้ในการทำอาหารนะฮะ ดูเหมือนว่าน้ำจะไม่ค่อยมีค่าหรือเปล่าครับ เราถึงขอเขาได้เยอะ เอาอะไรอีกฮะ อาหาร อ่า เราเอายาเพิ่มให้เขาหน่อยนะครับ แล้วเราขออาหารเขามา อันนี้ซิกเรต บุหรี่เอาไว้ทำอะไรฮะช่วงนี้ กาแฟ บุหรี่ อาหารกระป๋อง เราเอาอาหารเพิ่มมาหน่อยแล้วกันนะครับ อืม เอาอะไรออก เอาไม้ออกไม่ได้ ดูเหมือนว่า ผักนี่จะมี ความสำคัญมากนะฮะ งั้นเราขอเป็น พวกนี้แล้วกันนะฮะ อ่ะ ดิว ให้ยาเข้าไปสองอันนะครับ อืม เหมือนก็แลกเปลี่ยนกันไปแล้วนะฮะ ปิดประตูไว้ก่อนแล้วกันนะ เพื่อความปลอดภัย ตอนนี้ป่วยอยู่ให้ไปนอนก่อนนะฮะ คนนี้ หิว คนนี้เหนื่อยมากแล้วก็หิว อ่ะ คนนี้มาทำอาหารก่อนแล้วกันนะฮะ เพราะว่าตอนนี้ไม่เหนื่อยแล้วนะครับ บูโน่ อันนี้ให้พักก่อนนะฮะ เพราะว่าตอนนี้ป่วยอยู่นะครับ บูโน่มาทำอาหารก่อน อ๋อ บูโน่ชอบดูดบุหรี่ฮะ ถามหาบุหรี่ แสดงว่าบุหรี่นี่อาจจะมีผลกับเรื่องอารมณ์หรือเปล่าครับ หนังสือนี่เราเอาไว้ใช้ทำเชื้อเพลิงทั้งหมดเลยแล้วกันนะฮะ เพราะผมยังไม่เห็นประโยชน์ ว่าเอาไว้ใช้ทำอย่างอื่นได้นะครับ มีการอัปเกรดด้วยนะฮะ อ๋อ ถ้าอัปเกรดเป็น stove ต้องใช้อันนี้หนึ่งอัน ใช้นี้ยี่สิบอัน ใช้นี้สิบอัน แล้วก็ใช้นี้ห้าอัน เอ่อ stove นี่เอาไว้ใช้ทำอาหารได้นะครับ ซึ่งมีประสิทธิภาพมากกว่าไอ้แบบที่เราใช้อยู่นะครับ จะทำให้ประหยัดพลังงานไปได้นะครับ แต่ว่าก็ต้องแลกมาด้วยของพวกนี้นะฮะ ซึ่ง เราก็ไม่ยังยังไม่ได้เอาไปทำอย่างอื่นนะ เพราะฉะนั้นเรา ใช้ทำ stove ไปก่อนเลยแล้วกันนะฮะ stove นี่ก็จะเป็นแนวแนว ผมอธิบาย ผมไม่รู้ว่า stove มันแปลเป็นภาษาไทยว่าอะไรนะ เหมือนเตาหรือเปล่าฮะ น่าจะเป็นเตาเลยครับ ที่มันดูดีขึ้นมาหน่อยนะครับ อืม เดี๋ยวตอนนี้มีส่วนไหนของบ้านที่เรายังไม่ได้หาบ้าง อ่า ลองทำอาหารดู อ๋อ อัปเกรดได้ครั้งเดียวนะฮะ อันนี้ใช้เชื้อเพลิงแค่หนึ่งนะครับ ซึ่งปกติจะใช้เชื้อเพลิงสองหน่วย เพราะฉะนั้นก็จะประหยัด เอ่อ เรื่องไม้แล้วก็ ไอ้ material นี้ไปได้นะฮะ แต่ดูเหมือนว่าเราใช้ไปทั้งหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ เอ่อ ให้ไปนอนก่อนแล้วกันนะฮะ ตอนนี้คนที่ ดูจะสมบูรณ์ที่สุดคือเป๊ปนะฮะ เดี๋ยวเราจะให้เป๊ปไป หาของกันคืนนี้ กด end day ก่อนเลยแล้วกันนะฮะ ตอนนี้มาโค ค่อนข้างเหนื่อยนะครับ บรูโน่ไม่เหนื่อย เพราะฉะนั้นให้บรูโน่เป็นการ์ดไปก่อนแล้วกันนะฮะ ส่วนมาโคนอนไปนะฮะ เป๊ปไป scavenger นะครับ จริงๆตรงนี้นี่จะเป็นตัวบอกว่าจะเก็บของได้มากน้อยแค่ไหน เพราะฉะนั้นเนี่ยมาโคน่าจะมีประสิทธิภาพมากที่สุดนะฮะ ส่วนเป๊ปเนี่ยน่าจะเอาไว้ใช้หาของในพื้นที่ที่อันตรายได้นะครับ เพราะว่าวิ่งเร็วนะฮะ เอ่อ เราต้องการพวก ชิ้นส่วนเอามาสร้างพลังงานนะครับ อาหารพอมีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาดูตรงนี้นะฮะ ที่เดิมนะครับ Shell Cottage เราดู garage หน่อยสิ garage นี่ต้องระวังนะฮะ มีเขียนคำว่า caution advice ก็คืออาจจะเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยนะครับ แต่ตรงนี้เขียนว่า danger เลยนะฮะ อ่า เดี๋ยวเรามาอันนี้ก่อนเลยนะฮะ เราไม่ต้องเอาของอะไรไปหรอกครับ เรามาแล้วครั้งหนึ่งนะฮะ แต่ว่ายังหาของเอาของไปได้ไม่หมดนะครับ ตรงนี้มีศพคนอยู่ด้วยนะฮะ ซึ่งคราวที่แล้วเนี่ยไม่เจอใครนะฮะ แต่คราวนี้มันก็ไม่ชัวร์นะครับ เดี๋ยวเรากดดูอีกทีนะฮะ คือถ้าทะเลาะเข้าไป เหมือนเดิมนะฮะ แดงๆนี่คือมีเสียงนะครับ แต่ว่าท่าทางจะเป็นแค่หนูนะฮะ เราจะมาเอาของไปได้ให้มากที่สุดนะครับ อาหารก็พอมีอยู่หรือเปล่าฮะ อ่า เอาอาหารไปด้วยนะครับ ขนไปมากที่สุดเท่าที่จะขนได้นะฮะ ดูเหมือนว่าข้างล่างนี่จะมี เนี่ยครับ เป็นเหมือนกองขยะที่ต้อง ทำลายทิ้งก่อน แล้วเขาจะเข้าไปตรวจดูตรงนี้ได้นะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นี่น่าจะมีของอยู่เยอะนะฮะ แล้วก็ส่วนหลังบ้านนี่ ผมไม่อยากจะเสี่ยงออกไปนะครับ อาจจะเจอโจรได้ แดงๆตรงนี้นี่น่าจะเป็นหนูนะฮะ อ่ะ เป็นหนูนะครับ คือถ้าเกิดเป็นคนโผล่ขึ้นมานี่งานเข้าเลยนะ ผมไม่รู้ว่าถ้าเจอคนแล้วมันจะเป็นยังไงนะฮะ เกมนี้เพราะยังไม่เคยเจอคนอื่นเลยนะฮะ นอกจากคนที่มาขอแลกของที่บ้านเราตะกี้นะฮะ อันนี้ก็เป็นจำนวนกระสุนนะครับ บอกว่ามีกระสุนอยู่กี่นัด แล้วก็มีโหมดนะครับ อย่างที่บอกในคลิปที่แล้วนะ เปลี่ยนโหมดได้ เป็นโหมดต่อสู้อะไรยังไงนะฮะ เวลาค่อนข้างเดินไปเร็วนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้เวลาคืนนี้หาของ ให้ได้มากที่สุดแล้วกันนะฮะ จริงๆมีการ เลือกได้ว่าจะให้มาคุยกันกี่คนนะครับ ถ้ามีถ้ามาคุยกันเยอะนี่ก็อาจจะทำให้ มีประสิทธิภาพในการหาของมากขึ้น แต่ว่าทำให้คืนนั้นเนี่ยทุกคนอาจจะเหนื่อยกันเพราะว่าไม่ได้นอนนั่นเองนะฮะ ก็ต้อง manage เรื่องว่าใครจะนอนในตอนกลางวันนะครับ แล้วตอนกลางคืนมาหาของกันนะฮะ น่าจะเป็นประมาณนั้น เพื่อที่จะให้ตอนกลางคืนเนี่ยมีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ เปฟก็ยังป่วยอยู่ด้วย อ้าวล็อกนะฮะ สรุปคือล็อกครับ เอาไปได้ไม่หมดนะฮะ ของเต็มแค่นี้แล้วหรือเปล่าครับ น่าจะเต็มแค่นี้เพราะฉะนั้น กลับบ้านเลยแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวคืนต่อไปค่อยมาใหม่ คืนต่อไปนี่อยากจะให้มาหลายๆคนนะ เดี๋ยวเราจะพยายาม manage ให้ทุกคนได้นอนกันนะครับ ตอนนี้ได้เชื้อเพลิงมาเยอะแล้ว เพราะว่าฉะนั้นครั้งต่อไปก็จะเน้นเรื่องอาหารนะฮะ นี่วันที่สี่แล้วนะครับ คือผมรู้สึกว่าเกมนี้ก็คงจะเล่นเป็นวันๆไปเรื่อยๆเลยฮะ อยู่ให้นานที่สุดนะครับ We have been raided. Someone came at night to take our thing by force. อ๋อ เหมือนตอนกลางคืนมีคนมา ขโมยของหรือเปล่าฮะ Someone tried to rob us. They were just a couple of scavengers. Too bad we had no weapon. Marco was wounded, but the attacker didn't steal anything. อ๋อ เหมือนว่ามีคนมาจะเอาของจากเรานะครับ แต่ว่าก็มีการต่อสู้กันเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็มาโคก็ได้รับบาดเจ็บนะฮะ แต่ว่าไม่ได้เสียของอะไรไป อืม อย่างนี้นี่เอง เหมือนตอนกลางคืนก็จะมีอีเวนต์เพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องมีการต่อสู้กันในภายหลังนะฮะ เอาไว้อาจจะต้อง เอ่อ สร้างอาวุธนะครับ ตอนนี้เป๊ปค่อนข้างหิวนะฮะ อ๋อ ไอตรงไบโอนี่ เวลาผ่านไปนี่ก็จะมีบอกด้วยนะครับว่า เกิดอะไรขึ้นนะฮะ เอ๊ะแต่ว่าของบรูโน่กับของ มาโคนี่ยังไม่มีบอก โอ้ยบรูโน่นี่ผมเพิ่งคลิกดูครั้งแรกมีบอกด้วยครับว่าเขาเป็น smoker นะครับ ก็คือเป็นคนดูดบุหรี่นั่นเองนะฮะ Very hungry มาทำอาหารก่อนเร็ว เดี๋ยวมาดูว่าทำอะไรได้บ้างฮะตอนนี้ เอ่อ อันนี้เรามีแล้วนะครับ ที่ทำอาหาร Metal Workshop allow us to make tools such as เอ่อ อ๋อ เอาไว้ใช้ทำอุปกรณ์ต่างๆได้นะครับ อันนี้ไม่รู้ว่าเอาไว้ใช้ทำอะไรนะฮะ เหมือนว่าเอาเป็นที่เก็บน้ำฝนนะครับ ส่วนอันนี้ อ๋อ อันนี้เอาไว้ใช้ทำเป็นแอลกอฮอล์นะฮะ แอลกอฮอล์น่าจะเอาไว้ใช้ล้างแผลอะไรพวกนี้นะครับ เอ่อ เรามีไม้อยู่ค่อนข้างเยอะนะฮะ แต่ก็ต้องใช้สอยอย่างประหยัดนะครับ แล้วก็ อัปเกรดที่ทำอาหารทำให้ใช้พลังงานน้อยลงนะฮะ แล้วก็ น้ำกับอาหารนี่ก็สำคัญนะครับ ต้องจำเอาไว้ มาโค very hungry เลย ยังไงฮะ ทำอาหารแล้วก็รีบแดกเลยครับ hungry อย่างนี้ บูโน่ไปนอนฮะ บูโน่นี่เหนื่อยแล้วก็หิวนะครับ อุณหภูมิยังไม่ลดนะฮะ คิดว่าไว้เนี่ย อามาโคยังหิวอยู่ ยังไงเอ่ย ทุกคนยังหิวหมดเลย แต่ตะกี้มีคนกินอาหารไปแล้วไม่เหรอฮะ งง เอาไงดี แต่ว่ามาโคไม่เหนื่อยนะฮะ เพราะฉะนั้นมาโคไม่ต้องพัก มาทำอาหารต่อ เอ่อ ข้างบน อ้าว มีคนมาหานะครับ ใครเอ่ย คนเดิมหรือเปล่าฮะ ไม่น่าจะใช่นะครับ เดี๋ยวเราให้เป๊ไปกินกันฮะ มาโคไปเปิดประตูนะครับ ถ้าวิ่งในบ้านคงไม่เป็นไรนะฮะ เพราะว่าไม่มีใครอยู่นะครับ เรื่องเสียงไม่เป็นปัญหา เกิดอะไรขึ้นฮะ อ๋อ นี่คือแค่คุยกันเฉยๆ Can you help me board up window? I live nearby with my daughter. I have heard rumors of looter and raping women. อ๋อ เหมือนเขามาขอความช่วยเหลือฮะ เป็นผู้หญิง คือเขาอยู่บ้านข้างๆนะฮะ ทีนี้เนี่ย ก็เหมือนในสงครามมันก็มีคนที่แบบว่าคอย ไปหาของขโมยของจากบ้านอื่นนะฮะ เหมือนว่าพวกนี้ก็เข้ามาทางหน้าต่างนะครับ เขาล็อกประตูได้แต่ว่า หน้าต่างก็ยังมีอยู่นะฮะ ก็เลยอยากจะให้ไปช่วยปิดหน้าต่างหน่อยนะครับ ที่เราเห็นได้จากในหนังสงครามหรือว่าในหนังซอมบี้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ที่จะเอาไม้ไปแปะ ตามหน้าต่างนะฮะ เพื่อกันไม่ให้คนเข้ามานะครับ สามีเขาตายไปแล้วนะฮะ ไม่ใช่ตายนะครับ สามียังไง taken by the rebels เหมือนไปโดนเอาตัวไปหรือเปล่าฮะ แล้วก็ยังไม่กลับมา เขาอยู่แค่กับลูกสาวนะครับ จะไปช่วยดีหรือเปล่า คือเหมือนว่าเกมนี้มันก็จะเป็นแนวให้เราเลือกว่าเราจะช่วยเขาดีหรือเปล่านะครับ แต่ว่าเราก็ต้องดูด้วยว่าตัวเราเองจะสามารถไปช่วยเขาได้จริงๆหรือเปล่านะฮะ อันนี้เดี๋ยวเราลองเลือกไปช่วยก่อนนะครับ ซึ่งบางทีก็ไม่รู้ว่าจะโดนหลอกไปหรือเปล่านะฮะ เหมือนว่าโดนหลอกจับไปเป็นตัวประกันอะไรอย่างนี้หรือเปล่า อ๋อ คือหมายว่าถ้ากดไปช่วยก็คือหายไปเลยหรือเปล่าฮะ มีไบโอ I am not happy Marco went to spend the night at our neighbor's house. We need everyone to guard the shelter and scavenger. อ๋อ เหมือนว่าพอเราพอมันมีอีเวนต์อะไรขึ้นมาแล้วเราเลือกว่าเราจะทำยังไงกับอีเวนต์นั้นเนี่ย มันก็จะมีผลตามมานะครับ ซึ่งอันเนี้ยบูโน่เขาก็บอกว่าเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาไม่ happy ที่มาโคเนี่ยไปช่วยเพื่อนบ้านนะ เพราะว่าเราเองเนี่ยก็ยังช่วยตัวเองไม่ได้นะครับ เหมือนว่าก็ต้องการคนมาช่วยกันเวลามีคนอื่นเข้ามาบุกนะฮะ อืม ไหนดูเป๊ปซิเป๊ปคิดยังไง อ่า เป๊ปเห็นด้วยนะครับ ที่มาโคไปช่วยนะฮะ แต่กี้นี้ผมไม่ได้ดูว่าไอ้สองอันนี้นี่เป๊ปคิดยังไงบ้างนะครับ อืม All this shelling, sniper rifle and lack of supply make you want to hide away. อ๋อ ดูเหมือนเป๊ปจะเป็นคนที่มี attitude ทางด้านบวกนะฮะ ส่วนมาบูโน่นี่เป็นคนที่มองโลกในแง่ลบนะฮะ อ่า เราก็พอจะรู้ว่าตัวละครแต่ละตัวเป็นยังไงนะฮะ ให้เป๊ปไปนอนก่อนแล้วกันนะครับ ผมยังไม่อยากใช้ยาหรือว่าผ้าพันแผลนะฮะ เพราะว่าถ้านอนแล้วมันช่วยรักษาได้นี่ก็น่าจะเก็บไว้ก่อนดีกว่าเผื่อยามฉุกเฉินนะฮะ เดี๋ยวเราให้บูโน่มาทำกับข้าวนะครับ ตอนนี้อาหารเหลือแค่สี่แล้วนะครับ ส่วนน้ำ น้ำเหลือสิบนะฮะ คืนนี้น่าจะต้องเน้นไปที่อาหารแล้วก็น้ำนะครับ รู้สึกว่าบูโน่จะเริ่มหงุดหงิดแล้วฮะ เพราะว่าไม่ได้ดูดบุหรี่เลยนะฮะ เพราะว่ามีบ่นๆตลอดเลยนะครับ บนหัวของ เอ็น พี ซี อ้าว ทำอาหารนะฮะ ตรงนี้นี่ห้องยังล็อกอยู่นะ ถ้าจำไม่ผิด บูโน่ไม่เหนื่อยแล้วฮะ เดี๋ยวเรามาให้ลองทำของดูนะครับ ว่าจะมีของอะไรให้ทำบ้าง โอ้ จริงๆฮีเตอร์นี่ก็น่าจะสำคัญนะ เพราะว่าเดี๋ยวเอาไว้เรื่องอุณหภูมิน่าจะเป็นปัญหา อืม อ๋อ จริงๆไอ้เรดิโอนี่ก็สำคัญนะ เหมือนว่า มันจะมีการบอกข่าวสารแล้วก็บอกเรื่องพยากรณ์อากาศนะฮะ เรื่องอากาศนี่ก็อาจจะเป็นเรื่องสำคัญในเกมนะครับ แต่ว่าเอาไว้ก่อนแล้วกันฮะ เราลองทำอันนี้ดูนะครับ เอาไว้ทำของ เอาไว้ไหนดีเอ่ย อันนี้เอาไว้ข้างล่างด้วยแล้วกันนะฮะ เพราะดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องสำคัญ ถ้าให้มาช่วยนี่จะทำให้ ทำของได้เร็วขึ้นหรือเปล่าฮะ เดี๋ยวเรามาดูกัน โอ้แต่ว่าอันนี้ใช้เวลาสร้างแป๊บเดียวนะครับ อ๋อเหมือนช่วยกันไม่ได้นะฮะ เดี๋ยวเราจะให้ไปหาของข้างบนแล้วกันนะฮะ เพราะว่า เป๊ปเองก็ ไม่ได้เหนื่อยอะไรมากนะฮะ เดี๋ยวเราดูซิว่าทำอะไรได้บ้าง อ๋อ ทำ lockpick ได้ครับ แต่ว่าต้องใช้อันนี้นะฮะ ใช้ part นะครับ แล้วก็มี shovel เหมือนอันนี้จะเป็นแนวแนว คือไอ้พวกที่กั้นอยู่ตรงเนี้ย มันอาจจะใช้เวลาในการทำลายนะฮะ แต่ถ้าใช้ไอ้ shovel เนี่ย ก็น่าจะใช้เวลาแค่แป๊บเดียวนะครับ แล้วก็เอาไว้ใช้เวลาจะไปหาของได้ด้วยนะฮะ เพราะว่าบ้านหลังอื่นๆก็จะมีไอ้พวกนี้กั้นอยู่นะฮะ มีอะไรอีกฮะ crowbar แล้วก็มีมีดนะฮะ เอาไว้ป้องกันตัว อ๋อ แต่ว่ามีดนี่ต้องใช้ชิ้นส่วนอาวุธนะครับ อืม แล้วก็อัปเกรดได้ด้วยนะฮะ อัปเกรดแล้วก็จะทำให้ สามารถทำอุปกรณ์ได้ดีขึ้นนะครับ อย่างเช่นทำขวาน หรือว่าเลื่อยนะฮะ แล้วก็ยังเอาไว้ช่วยซ่อมแซมอะไรได้ด้วยนะฮะ อืม อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ที่สำคัญอีกอันนึงนะครับ เดี๋ยวเราให้บูโน่นอนก่อนแล้วกันนะฮะ เพื่อที่จะ รักษาบาดแผลนะครับ อันนี้ล็อกอยู่นะฮะ ให้ไปนอนก่อนแล้วกันนะครับ ทีนี้ผมไม่รู้ว่าถ้ากด end day ไปเลยเนี่ย มันก็จะนอนพักไปจนจบวันเลยหรือเปล่าฮะ แล้วค่อยไปตอนกลางคืน ตอนนี้มาโคไปหาของอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ให้อ่า ให้บูโน่กาดแล้วกันนะฮะ ส่วนเป๊ปไปหาของนะครับ เรื่องอาหารนี่เป็นเรื่องสำคัญนะฮะ แต่ว่าตรงนี้ที่เราเคยไปนี่อาหารหมดแล้วนะครับ เรามาดูอันนี้กันดีกว่านะครับ Lots of food มีเขามีบอกว่า caution advice นะครับ possible trade อ๋อ คือถ้ามี possible trade ก็คือจะมีการเทรดของกันต้องเอาของไปด้วยหรือเปล่าฮะ แต่ว่าเราอยากจะไปเอาของนะครับ อาจจะต้องระวังตัวหน่อยนะฮะ ไม่เอาอะไรไปเลยแล้วกัน จริงๆตอนนี้ ยี่สิบ นาทีแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวอ่า เราจบคืนนี้แล้วก็จะจบคลิปนี้นะฮะ เพราะผมเข้าใจว่าคงจะต้องเล่นเป็นคืนๆนะครับ หาของตรงนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ ยังไงเอ่ย No more hiding We meet in heaven ยังไงครับเนี่ย เหมือนตรงนี้น่าจะมีคนแล้วล่ะฮะ Basic Item Hometown Tobacco เอาไว้ทำบุหรี่ได้นะฮะ อืม จะเก็บไปดีหรือเปล่า เพราะว่าบูโน่ก็อยากจะดูดบุหรี่ด้วยนะฮะ เอามาด้วยแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวบูโน่หงุดหงิดมากเกินไป โอเค เราเอามาแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเราไปดูต่อไปนะฮะ นี่เรายังไม่มีอาหารเลยนะครับ ช่องเก็บของที่เหลือจะเอาไว้ใช้ทำอาหารแล้วกันนะฮะ เอาไว้ใช้เก็บอาหาร อันนี้ปุ่มอะไรเอ่ย อุ้ย มีคน มีคน ยังไงดีฮะ คือผมไม่มีอะไรติดตัวมา อ๋อนี่เอาไว้หลบได้นะครับ แต่ดูเหมือนว่าเขาก็จะรู้ว่าเราจะไม่ trade นะครับ เขาบอกว่า don't act stupid just leave ก็คือให้ ให้กลับบ้านไปนะฮะ ผมว่าอันนี้แหละจะเป็นตัวเลือกแล้วว่า เราจะสู้กับเขาได้หรือเปล่านะครับ อ่ะเดี๋ยวเราลองสู้ดู เพราะว่าผมเองก็ยังไม่รู้นะฮะ ทีนี้มันมีปุ่ม อ๋อหลบ หลบข้างๆกำแพงนะฮะ ถ้ากดหมัดก็คือจะไปสู้หรือเปล่าครับ I will kill you อ้าวเขามีปืนฮะ ตะกี้เห็นเห็นมีปืนขึ้นมานะครับ นี่เราจะตายหรือเปล่าฮะ อ๋อ คือถ้ากดหมัดเนี่ยก็คือจะไปสู้กับเขาต่อนะครับ แต่ว่า ตอนนี้เขาบอกว่าเราเขาจะปล่อยเราไปนะฮะ ตอนนี้สถานะของเราคือ slightly sick คือป่วยนิดหน่อยแล้วก็ เขาบอกให้ออกไปเลยนะครับ วิ่งไม่ไหวแล้วด้วยนะฮะ แต่ตอนนี้เนี่ยคือเป๊ปบาดเจ็บหนักฮะ literally wound คือเป็นแผลที่จะทำให้บาดเจ็บถึงตายได้นะครับ อืม เอาไงดี เป๊ป is back ปรากฏว่าไม่ได้อาหารกลับมานะฮะ แต่ว่าได้ได้แผลกลับมา เอาเป็นว่าเราจะมาดูต่อแล้วกันนะครับ ที่คลิปหน้า ว่าเป๊ปจะเป็นยังไงต่อไปนะฮะ สำหรับวันที่ห้านี่อย่างที่บอกนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่คลิปหน้านะฮะ ยังไงครับ อ๋อมาโคช่วยเสร็จแล้วแล้วก็กลับบ้านมาแล้วนะฮะ ส่วนเปฟก็ได้ของกลับมาแล้วก็ โดนมีดแล้วก็ปืนนะฮะ อ่ะ เราจบคลิปที่สองไว้ตรงนี้นะครับ ทั้งหมดเป็นเวลา ยี่สิบเจ็ด นาทีด้วยกันนะฮะ ยังไม่รวม intro รวม intro ก็เกือบครึ่งชั่วโมงกลายเป็นว่า ก็ครึ่งชั่วโมงนะครับคลิปนี้ อ่า อย่างที่บอกนะฮะ ถ้ารู้สึกว่าคลิปมันยาวเกินไปหรือสั้นเกินไปเนี่ย บอกได้นะครับ ผมจะนำมาปรับปรุงแก้ไขนะฮะ แล้วก็ ขอขอบคุณสปอนเซอร์ของเราอีกครั้งนะครับสำหรับเว็บ โฟร์ พี Dota ทู แล้วก็เว็บ โฟร์ พี Gamer นั่นเองนะฮะ อย่างที่บอกใครที่สนใจเนี่ย ผมมีลิงก์อยู่ที่ด้านล่างนะครับ อ่า แล้วก็ขอขอบคุณ คนดูทุกคนด้วยนะฮะ แล้วมาพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ